สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะคะ พาทุกคนนะคะมากินบุฟเฟ่ต์มื้อค่ำนะคะ ที่ไหนเหรอคะก็คือตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมพูลแมน kingpower นะคะรางน้ำนะคะ คืออยู่ในตัวกรุงเทพนะคะ ซึ่งหลักๆนะคะของบุฟเฟ่ต์มื้อค่ำของเรานะคะ ก็จะเป็นปูอลาสก้านะคะ ปูหิมะนะคะ แล้วก็มีพวกอาหารทะเล seafood ต่างๆ หอยนางรมสดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกสเต็กนู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีแบบพิซซ่าหน้าชีสล้นๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือมีอีกมีเยอะค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเรามากินอาหารอะไรบ้างแล้วน่ากินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือปูอลาสก้า อันนี้คือปูหิมะนะจ๊ะ เราไปเอากุ้งกัน อันนี้หอยนางรมไหม มีหอยนางรม อันนี้หอยนางรม หอยนางรมก็จะมีหลากหลายชนิดนะคะ นี่ เราเอาไปทุกสายพันธุ์เลยนะ เราไปชิมดู โอเค นี่ มันก็จะมีสายพันธุ์ กุ้ง เดี๋ยวจะ เอากุ้งไป
A few moments later.
หลังจากคุณก้อยเดินดูรายอาหารแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ปลาหมึกย่าง เออไม่ใช่
อือฮึปลาหมึกแห้งย่าง
รายอาหารมีเยอะค่ะ เยอะมากด้วย
<laughs> อ่า
เรายังตักมาไม่หมด อันนี้เราเน้น seafood
อืม
มันก็จะมีพวกเนื้อย่าง พวกพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ฝั่งนู้นก็จะเป็นขนมหวาน ตรงนี้ก็จะเป็นซูชิ
ขนมหวาน เดี๋ยวไว้ตอนท้ายเนาะ
ใช่
เราเน้นอาหารทะเลก่อนดู
ค่ะ ตอนนี้เราจะกินปูอลาสก้านี่ไง
หลักๆอ่าปูอลาสก้าที่เราบอกอ่า
ปูอลาสก้า ปูอลาสก้า อันนี้ปูหิมะ
แล้ว เหรอ
อันนี้หอยนางรมหลายๆชนิด
มีกั้งใช่ไหม
ใช่
แล้วไอ้นี่กุ้งกุ้งหวานอ่ะ
ปูอลาสก้า
เดี๋ยวจะให้บอกความรู้สึกของการกินปูอลาสก้าครั้งแรกนะว่าจะเป็นยังไง
ได้
ไง
มันก็จะเย็นๆหน่อยเพราะเขาเอาไปแช่น้ำแข็งอะ
อืม
แล้วมันก็รสชาติมันจะจืดๆหน่อย
เหรอ
อืม
มันไม่หวานเหมือนปูบ้านเราใช่ไหม
ใช่ มันไม่หวานเหมือนปูบ้านเรา มันไม่ มันไม่หวานเลย
ที่มันเย็นมันมาจาก阿拉斯ก้าไง
อ้าวเหรอ
เออ
น้ำแข็งที่เขาแช่ไว้เมื่อกี้
อืมว่า มันไม่หวานนะ
อืม มันไม่หวานมันแต่เนื้อมันจะได้เยอะเนาะเพราะมันชิ้นใหญ่เนาะ
ถ้าให้เลือกปูนึ่งบ้านเรากับปูอลาสก้าเอาอะไร
ปูนึ่งปูนึ่งบ้านเราดีกว่า อาจจะเป็นรสชาติที่คุ้นเคย
อืม
เนาะ
เออ
เราอาจจะยึดติดไง แต่ว่าอันนี้วันนี้เรามาเปิดโลกใหม่
อ่า นี่ถ้ากินกับ น้ำจิ้ม seafood ก็จะไปรอดหน่อยใช่ไหม
เออ ใช่ ต้องจิ้มกับ seafood นะคะ ยังไงก็ต้องจิ้มกับ seafood อยู่แล้วแหละ
อ่ะ
อันนี้เป็น
สรุป อันนี้กุ้งหวาน
กุ้งหวาน ให้มันจะมีปูด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ปูเหรอ
อันนี้ปู ปูหิมะ
อ๋อแล้วปูหิมะเป็นยังไงอ่ะเอาอีกอันหนึ่งอ่ะ
อ่า มันกินยากอ่ะ แกะได้ไหม อันนี้ อันนี้ กินยากจังเลย อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
อ่ะ อ่ะ
เนื้อมันจะ
มันจะนิ่มเหมือนหิมะหรือเปล่า
น่ะ มันจะ อีกแบบหนึ่งอ่ะ รู้สึกจะมีความหวานเพิ่มกว่าปูปูอลาสก้าเมื่อกี้นะ
อ๋อ
อืม
อันนี้ไปรอดกว่าปูอลาสก้า
อืมอืมอืม
ไป
ใช่
แต่ ปูไม่เท่าไหร่ดูซากกุ้ง <laughs> กลับไปกินกุ้งอยุธยาดีกว่า
ตลาดกลาง
พิซซ่าชีสเหรอ
ได้ อัน นานไหมคะพิซซ่าชีส
เอ่อประมาณสี่นาทีครับ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค ว้าวโอ้
โอ้ถึงก็บอกเขา
โอ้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 
สี่นาทีครับ
โอ้
ขอนั่งด้วย
อ่ะ เมื่ออาหารสองชั้นสัญชาติมาเจอกันนะครับ เป็นส้มตำนะครับ ของอีกซีกโลกหนึ่งแล้วก็พิซซ่านะครับ อ่ะให้รีวิวพิซซ่าก่อน ส้มตำเอาไว้ทีหลัง อ่ะพิซซ่าชีสขายดีใช่ไหม
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าแป๊บ
นี่ ยืนไม่ถึงหนึ่งนาทีหมด
ไม่ถึงหนึ่งนาทีหมด อันเนี้ย นี่ไปยืนรอเลยเมื่อกี้
ร้อนเนี่ย
ร้อนนะ ร้อนนะ ร้อนนะ
ไว้ก่อนแล้วกัน ชิมนี้ก่อนแล้วกัน
ไม่ไม่ชิมชิมชิมเลยชิมเลย
โอ้
ไม่แต่ให้ระวัง <laughs> แต่ให้ระวังไง เออไม่พี่ก้อยเมื่อกี้พี่ก้อยจะตัก เอาเข้าเข้าทั้งปาก <laughs> ตัดแล้วดิ
คือพื้นฐานฉันเป็นห่วงแต่แบบ
เนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นพิซซ่าชีส อันนี้เป็นพิซซ่าไก่
เอาชีสก่อน ชีสดีจริงๆ เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นเขารวยชีส
ชีสล้น
ฟับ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 เลย เอาหันมาดิ
อืม อูนามิมากค่ะ
อูนามิ อูนามิ นี่มันคืออะไร
ได้ช็อตนี้ได้
คืออะไรอะ
ช็อตนี้ดัง ใช่ สมมติว่ายูทูบมาจะเปิด
ไม่
อูมามิ
ช็อตนี้เปรี้ยง
คุณดาฟให้อาหารอะไรเป็นอันดับหนึ่งของที่นี่ครับ
อ่าพิซซ่าครับ
พิซซ่าอะไรครับ
พี่ต้องไปพูด ไม่ใช่ที่ถามพิซซ่าหน้าอะไรพี่เจ๋เอาไหม
น้องปิ่มครับ น้องปิ่มให้อะไรอร่อยที่สุด
อะไรอร่อยที่สุด น้ำเปล่า
<laughs> หายแล้ว หายแล้ว หรืออร่อยที่
หอยนางรมหอยนางรม
อ๋อไอ้นี่ก็ชอบหอยนางรมอยู่แล้วเนี่ย
หอยนางรม หอยนางรมใช่หอยนางรมอันดับหนึ่งเลย
อ๋อ อ่า โอเค
จะเอาอันดับ
ผมเหรอพี่
เดี๋ยว
ผมเหรออันดับหนึ่งเหรอ
ฮะ
หมูหันแล้วกันหมูหัน
หมูหัน โอ้โห ไอ้เนมยังบอกหมูหันอยู่เลย แต่ประเด็นคือ แล้ว
นานชีสก็อร่อยนะพี่
ฮะ อะไรนะ
นานชีส
นันชีสมีเหรอ
ไอ้แป้งนานแป้งนาน
ตรงไหนวะ
ข้างๆหมูหันอ่ะ
เอาเหรอ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวไปลอง แต่ประเด็นคือ <laughs> คุณเนม
ฮะ
เพิ่งเริ่ม
ได้เพิ่งเริ่มหรือว่าอะไร เพิ่งเพิ่งมาหรือว่ายังไง เราเข้ามาตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้ว
ใกล้แล้วพี่ใกล้ใกล้หมดละ
ไอเนมยังไม่หยุดกิน คุ้มวันนี้
บอกว่ายัง
ฝ้ายให้อะไรอันดับหนึ่ง อะไรอ่ะ
สเต็กเนื้อ
เนื้ออะไร เนื้อวัว
เนื้อวัว
อ๋อแก้วให้อะไรเป็นอันดับหนึ่ง
ให้
ยืนตรงๆหน่อยแขนแขนแขนมันใหญ่
ดีหรือยังคะพี่เก๋
อันนี้
สเต็กเนื้อ
สเต็กเนื้อเนื้ออะไร เนื้อวัว
เนื้อวัวค่ะ
อ่าโอ้โห
และปูอลาสก้า แซลมอนก็หวานมากขอสามเมนูไปเลยกัว
เห็ดทัฟเฟิลครับเห็ดทัฟเฟิล พี่สำหรับพี่เห็ดทัฟเฟิลนี่กลิ่นเห็ดมาเลยอ่ะ กินเห็ดไหม
เน้น
ดี
เข้มข้น
ไม่สำหรับพี่พี่ว่ามันมีกลิ่นเห็ดเยอะแต่แต่มีหลายคนบอกว่าอร่อย
แต่กินเยอะแล้วเลี่ยนหมดแล้ว
อ่ะอเล็กเล็กให้อะไรอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งให้หมูหัน
เฮ้ย เชื่อไหมนี่เคยกินหมูหันที่นี่ครั้งแรก เกิดมาไม่เคยกินเลย เลยรู้สึกว่ามันมันมีกลิ่นเนื้อแต่ว่าเนี่ยถามมาหลายคนทุกคนบอกหมูหัน
อร่อย
เออลิ้นอาจจะไม่ถึง <laughs> นี่มิน่าให้จานละสี่ชิ้น
ไม่มันกินเยอะไม่ได้ไงน่าจะเลี่ยน
เออ
หมูหันเหมือนกันครับหมูหันอร่อย
เฮ้ย
แล้วก็ลายขนมหวานก็อร่อยเหมือนกัน
โอ้ย ให้อะไรอันดับหนึ่ง
ขนมหวานครับ
ขนม ขนมหวานขนมหวานนะ
ซุปเห็ดซุปเห็ดอร่อยสุดๆเลย
ไอ้ ว้าย
หมูหันค่ะ
อ่ะหมูหันอีกแล้ว
หมูหันระดับ มันกรอบอ่ะ
อ่ะน้องกิ่งน้องกิ่งก็หมูหัน
หมูหันอีกเสียงค่ะจัดไป
ไม่น่าแล้วให้สี่ชิ้นอ่ะก้อยให้อะไร
ไม่ได้ถามฉันสิ
ให้อะไร
แบบว่า
ส้มตำก้อยให้ส้มตำระดับหนึ่ง
จบแล้ว
ฉันคิดว่าอาหาร seafood มากกว่าว่ะ
อ๋อ
ปกติฉันไม่ไม่ชอบกินหมู ไม่ใช่ไม่ชอบกิน ไม่ค่อยได้กินนะเราเราไม่ค่อยได้กินไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้กินหมูหัน ก็เลยไม่รู้ว่าที่อื่นมันเป็นแบบไหนแกเข้าใจอารมณ์ปะ
อืม
เออไม่ได้กินอ่ะ
คุณดาวพอแล้ว พิซซ่าอะไรสุด
พิซซ่าชีสครับ
อ๋อพิซซ่าหน้าเธอไม่ใช่เหรอ
หน้าเธออะไรนะ
A few moments later.
ค่ะตอนนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเฉลยราคานะคะ ที่เราติดไว้ในตอนต้นคลิปนะคะว่าบุฟเฟ่ต์ครั้งนี้ที่เรามาทานนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่ง พันสี่สิบเก้า บาทต่อหัวค่ะ แล้วก็เอ่อจะมีน้ำนะคะให้ฟรีเป็นน้ำเปล่านะคะหนึ่งขวดขวดประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็จะมีสำหรับใครที่อยากกินพวกเอ่อเครื่องดื่มอื่นๆนะคะ อย่างเช่นพวกน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้เลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีบริการให้แต่คิดเป็นเอ่อ refill เนาะคนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท จริงๆเขาบอกว่า สอง ชั่วโมงนะ แต่เมื่อกี้ที่เรากินกันมันน่าจะเกิน สอง ชั่วโมงแหละนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนนะคะก็ happy แล้วก็กินอิ่มนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะนอนหลับสบายฝันดีค่ะ ยังไงวันนี้รบกวนติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ ให้กับเพจเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนด้วยนะคะ แล้วมาลุ้นกันว่าคราวหน้าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกนะคะสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ